สวัสดีครับ ผมแอดมินคำรามจาก GTA Roman นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนดาวน์โหลด GTA San Andreas Multiplayer นะครับผมหรือว่า GTA San Online นะครับผม ฉบับของโทรศัพท์มือถือนะครับหรือ Android นะครับ นะ ก็ นี่ครับผมอย่างแรกเลยให้เราเข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับผมลิงก์ GTA Roman APK Full นะครับผม เวอร์ชัน1.0.3.8 นะครับผม อันนี้เป็นตัวเกม Full นะครับ ไม่ใช่ตัวเกม Lite นะครับ นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมนะ แต่สำหรับคนที่มีตัวเกมครบแล้วนะครับ มีทั้ง APK Data หรือแม้แต่ตัวเกม OBB นะครับ ก็ให้ทำการดาวน์โหลดแค่ตัวนี้ก็ได้ครับ เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ของโรมันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์2ลิงก์นี้ไว้ด้านล่างนะครับผมนะ ก็ให้ทำการเรากดดาวน์โหลดเลยนะครับผม แต่ผมจะขอข้ามนะครับ เพราะว่ามันช้านะครับ เพราะมันโหลดนานพอสมควร เราก็จะขอข้ามจุดนี้นะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมนะ ให้เราเข้าไปที่นี่ครับผมนะ ผมขอใช้ตัวแตกไฟล์นี้นะครับผม เพราะว่ารู้สึกว่ามันดีนะครับ และมันได้ประสิทธิภาพรวดเร็วมากกว่า นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้อีกเช่นเคยนะครับ นี่ตัวนี้ครับผม ตัว ZArchiver นะครับ น่าจะใช่ น่าจะอ่านงี้นะครับ ถ้าเกิดอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผม แล้วก็ถ้าผมพูดเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ พยายามเพิ่มเสียงหน่อยก็ได้ ถ้าผมพูด เบาเกินไปหรืออะไร นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะได้ สักครู่นะครับ นี่ครับผม ดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะเป็นนี่ครับผม อันนี้คือ 2 ตัวที่ผมพูดนะครับ ก็คือ GTA Roman Full V 1.0.3.8 นะครับผม กับ GTA Roman อันนี้คืออันล่างนี้นะครับผม เนี่ย อันนี้คือไฟล์รวมนะครับ ก็คือเป็นไฟล์รวมทั้งตัวเกม Data นะครับ แล้วก็ OBB นะครับ ครบทุกอย่างนะครับผม ถ้าเราทำการแตกไฟล์นะครับผม ลงที่นี่ก็ได้ครับผม เพราะว่ามันจะเป็นไฟล์รวมนะครับ ผมขอแตกไฟล์ลงที่นี่แล้วกัน จะได้สอนง่ายๆนะครับ ก็รอสักครู่นะครับผมนะ ให้ ใช้เวลาแตกไฟล์ก่อนนะครับ ขอลบแท็บไปนึง เป็นของ Lazada นะครับ รอสักครู่นะครับผม ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนนะครับจากภายนอกก็ขอโทษในที่นี้ด้วยนะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะนานหน่อยนะครับผม ก็คือตัวเกมมันใหญ่นะครับผม มันตั้ง 1.70 กิกนะครับ ก็ถ้าเกิดของจริงก็ อันนี้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยล้าง พื้นที่โทรศัพท์เหลือน้อยนะครับ โหลดเกมเยอะก็อย่างนี้ครับ รอสักครู่นะครับ ช้าๆหน่อยนะครับ พื้นที่เหลือน้อยแล้ว ขออนุญาตออกไปเช็คสักครู่นะครับว่าผมลบตัวเกมเก่ายังนะครับ แต่ผมขอลบก่อนนะครับ แล้วกลับไปที่เดิมนะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับผมนี่ ข้างในมันก็จะมีนะครับผมมี .txt ก็คือไฟล์ที่ผมเขียนกำกับไว้นะครับ เป็นวิธีดาวน์โหลด วิธีเปลี่ยนชื่อนะครับผมนะ ทั้ง2อย่าง สำหรับคนที่ไม่ได้ดูคลิปนี้ก็ทำตามนี้ก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดดูคลิปผมก็ทำตามที่ผมบอกเลย อย่างแรกเลยครับผม ให้เราทำการติดตั้งตัว APK GTA Roman ก่อนเลยนะครับผม สักครู่นะครับ ผมกดผิด นี่ครับผม ให้เราติดตั้งเลยนะครับ ลืมบอกไปนะครับผมลืมบอกไปนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตัววิธีดาวน์โหลดไปหนึ่งนะครับผม นี่ครับภาษามันในนั่นนี่หว่า งั้นไม่เป็นไรครับผม มันน่าจะเป็นเพราะว่ามันเขียนในคอมมันก็เลยขึ้นอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับผม งั้นช่างมันดูคลิปผมไม่ได้ครับ ต่อไปนะครับผม ให้เราทำการเข้าที่ตัวเกม OBB นะครับผม นี่ครับผม ให้เราทำการนำไฟล์นี้นะครับ เนี่ย GTA Rockstar นะครับผม เนี่ย Rockstar Game .gta sa นะครับ ให้เราทำการ นี่ครับผม เข้าที่คัดก็ได้ครับ มันจะได้ไม่เสียพื้นที่โทรศัพท์เยอะนะครับผม ถ้าเกิด Copy มันจะทำให้มีไฟล์เกม OBB 2 ไฟล์ แล้วมันจะทำให้กินพื้นที่เครื่องเยอะนะครับ ให้เรากดคัดก็ได้ครับ ก็คือเอาไฟล์ตรงนี้ไปไว้อีกตรงหนึ่งเลย ให้เราไปไว้ที่นี่ครับผม ของผมก็จะเป็นนี่ครับ พื้นที่เครื่องนะครับผม นี่คือพื้นที่เครื่องทั้งหมดนะครับ ให้เราทำการไปที่ Android นะครับ แล้วก็ไปที่ OBB นะครับผม แล้วก็กดวางเลยนะครับ เสร็จแล้ว มันใช้เวลาแป๊บเดียวนะ เพราะเราแตกไฟล์เรียบร้อย ต่อไปนะครับผม ก็กลับไปที่จุดเดิมนะครับ ถ้าเกิดผมดาวน์โหลดจากเว็บเมื่อกี้มันจะมาเซฟที่นี่ครับดาวน์โหลดนะครับผม ก็คือดาวน์โหลดที่ Chrome ใช่ไหม Chrome APK นะครับ ก็มันก็จะมาเซฟที่นี่นะครับ ของผู้ชมก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปเซฟที่ไหนนะครับ ก็ต้องลองดูกันเอาเอง ต่อไปก็กลับไปที่นี่ครับผม นี่ครับผม กลับไปที่ไฟล์เดิมนะครับ แล้วก็มาที่ Data Roman นะครับผม ถ้าทำการเข้าไปนะครับผม แล้วก็เอาไฟล์นี่นะครับผม เหมือนเดิมครับผม ทำเหมือนตัวเกม OBB เลยครับ ให้เราทำการตัด แล้วก็ไปวางไว้ที่เดิมนะครับ ก็คือ Android แล้วก็ Data นะครับผม รอบนี้คือ Data ไม่ใช่ OBB นะครับ แล้วก็วางนะครับผม เสร็จแล้วครับ ต่อไปนะครับผม อันนี้คือเสร็จสิ้นแล้วครับผมของตัวเกมนะครับ แต่เราจะทำการสอนทางด้านเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับผม การเข้าเปลี่ยนชื่อด้วยออนไลน์นะครับ ก็เข้าไปที่ Android นะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ Data นะครับ ก็คือเข้าไปที่ไฟล์ Data ก็คือเหมือนเปรียบเสมือนตัว XAMPP ของในคอมพิวเตอร์นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็หาไฟล์ Rockstar นะครับ นี่ครับผม Rockstar Game .gtasa นะครับผม ถ้าทำการเข้าไปครับ แล้วเข้าไปที่ไฟล์ แล้วก็ XAMPP นะครับผม มันจะเข้ายากหน่อยนะครับ แล้วก็กดที่นี่ครับผม setting .ini นะครับ แต่ผมขอไม่เข้าด้วยนะครับแอปนี้นะครับผม ผมขอเข้าด้วยแอปของผมนะครับ เพราะว่ามันมีเรียกว่าอะไรอะ txt นะครับผม เป็นไฟล์ txt เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเป็นไฟล์ไหน สักครู่นะครับ โอ้ย เข้ามาผิด ที่ตัวเครื่อง Android นี่ครับผม Data นะครับ แล้วก็เข้าไปเหมือนเดิม ขออนุญาตนะครับ ที่ต้องเข้ามาด้วยโปรแกรมจัดการไฟล์ด้วยเครื่องนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันง่ายกว่า เนี่ยผม ก็เข้ามาที่เดิมนะครับ เนี่ยผม ถ้าเกิดเราแก้ไขด้วย TXT Pad นะครับผม หรือว่า Notepad ในคอมพิวเตอร์แหละครับ มันจะง่ายต่อการแก้มากกว่า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้เหมือนเดิมนะครับผม ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ เข้าไป นี่ครับผม นี่คือ Data ของเนี่ยผมเครดิตนะครับ พีรพลนะครับผม ของเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ GTA Sucker นะครับ น่าจะใช่นะครับ ถ้าที่จำไม่ผิด มา ต่อมาก็นี่ครับผม เห็นคำว่า name ไหมครับผม ให้เราทำการแก้ไขนะครับ เปลี่ยนจากนี่ครับผม สี่เหลี่ยม name เท่ากับ your nickname นะครับ ให้เราลบสี่เหลี่ยมออกก่อนเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็เท่ากับว่าเป็นเหมือนเราเปิดใช้นะครับผม คือเรียกว่าเปิดใช้งานสมบูรณ์ ก็นี่ครับผม มันก็จะเป็น name เท่ากับ your nickname ใช่ไหมครับ อันนี้ your nickname นี่คือชื่อนะครับผม ชื่อที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราทำการเปลี่ยนเป็นแล้วแต่ชื่อของคุณนะครับผม ก็ผมใช้คำ rhyme test เนี่ยผมใช้ชื่อนี้ก็ใช้ชื่ออะไรก็ได้นะ แต่ผมขอใช้ชื่อนี้คำราม test แล้วกด save เลยครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม ก็ปิดไปนะครับ ต่อมาก็เข้าที่นี่เลยครับผม GTA SA นะครับผม เข้ามาที่นี่ เข้าเกมได้เลยนะครับ เพราะเราเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ผมกดเข้าที่ออฟไลน์นะครับนี่ แล้วก็เข้าที่ multiplayer ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว APK เวอร์ชัน 1.0.3.8 นะครับผม ขอย้ำอีกรอบนะครับ จะเป็นเวอร์ชันเก่าหน่อยนะครับ แต่มันจะไม่มีพวก Text Door นะครับที่ขึ้น Point Level อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับผม นี่คือข้อเสียนะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องนี้เรามาพูดกันนะครับ ขอนี่ครับ อย่างแรกเลยครับผม ถ้าเกิดผู้เล่นมาเล่นเซิร์ฟผมนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ GTA Roman นะครับ ให้เราทำการใส่ ID ไม่ใช่ใส่ ID ครับผม ขอโทษครับ ใส่ password นะครับผม ก็ใส่อย่างผมตั้ง password 123 ก็ได้ครับ แล้วก็ใส่ pass นะครับผม ใส่ password 123 นะครับ อันนี้คือ password ของผมนะครับ ก็ login เข้าไปนะครับ อันนี้ก็เลือกเพศนะครับ ผมเพศชายนะครับ วันนี้มันเดือนปีเกิดเป็นของพศ เอ้ย ไม่ใช่พศนะครับ คศนะครับ ก็คือ อย่างเช่นเราเกิดวันที่ 11 เดือน 11 ก็เกิดปีเท่าไหร่ 2000 นะครับ เกิด 2000 ก็ได้ 2000 ก็น่าจะอายุ 19 ปีนะครับ เกิดเมืองโรมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเด็กใหม่ที่ได้รับนะครับ เงิน 200,000 นะครับผม VIP เริ่มต้นนะครับ แล้วก็เลเวล 16 แคปซูล 10 เม็ด point เอาไว้สำหรับซื้อไอเทมอีก 10,000 นะครับ กด อันนี้ไม่ฟังนะครับผม มันจะนานนะครับ อันนี้ก็เข้าแก๊งนะครับผม เข้าแก๊งอะไรก็ได้ เข้าแก๊งเด็กใหม่นะครับ ตะกีนก็ได้ครับ ต่อมานะครับผม ก็จะเป็นการรีวิวเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ของ GTA Roman นะครับผม เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับ คนก็จะน้อยหน่อยนะครับ นี่ มีอยู่แค่นี้ครับ ตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรครับผม กด N นะครับ หยิบปืน เดี๋ยวเราจะมารีวิวหน้าเมืองคร่าวๆนะครับผม ส่วนผู้เล่นนะครับที่ไม่มีเนี่ยครับ Text Door หรือว่าเขียนว่า point เท่าไหร่นะครับ มี point เท่าไหร่ ให้เราทำการกด H แล้วก็เช็คนะครับ เนี่ยผมดู point ของโทรศัพท์เนี่ยครับผม สีม่วงๆอันนี้ กดเช็คเนี่ยครับ ก็จะมี point ในเกม 10,000 เลเวล 16 นะครับ EXP เท่าไหร่นะครับ แคปซูล 10 เม็ด เงินธนาคารเท่านี้นะครับ ส่วนอันนี้แก๊งกับยศในแก๊งจะบั๊กเนาะ จะบั๊กอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขนะครับ อันนี้ขอโทษครับ ต่อมาก็เปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนนะครับ ไปที่หน้าเมือง เดี๋ยวจะทำการรีวิวหน้าเมืองคร่าวๆนะครับผม เนี่ยผมนี่คือหน้าเมืองทั้งหมดนะครับ ของ GTA Roman นะครับผม จะประมาณนี้ เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นแนว DM นะครับผม แนวยิงกันนะครับผม แนวยิงกัน แล้วก็จะมี RP นิดหน่อยนะครับผม นะ ก็จะเป็นจำพวกงานระบบงานนิดหน่อยครับผม พวกทำงานหาเงินอะไรอย่างนี้นะครับ ระบบเซิร์ฟเรา RP มันไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ เพราะเนื่องจากเป็น DM ซะส่วนใหญ่นะครับผม นี่ครับผม GPS 1 อันนี้คือเป็นระบบงาน อันนี้สมัครงานนะครับ ทั้งหมดเลย ก็จะมีเท่านี้นะครับ 16 งาน แล้วก็ส่วน DM นะครับผมก็จะมีคนยิงกันที่สนามนี้บ่อยๆนะครับ ก็คือสนาม Go DM อันนี้ผมทำขึ้นเองนะครับผม เข้ามาที่นี่ก็จะเป็นสนามยิงกันที่ไม่มีของนะครับ ต่อให้ซื้อพวกไอเทมในเกม Barrett ยิงนัดเดียวตายหรืออะไรก็ตามนะครับผม ก็ไม่สามารถใช้ได้ที่นี่ได้นะครับผม จะใช้ได้ที่อื่น แต่ที่นี่ใช้ไม่ได้นะครับผม จะทำการเป็นยิงปกติล้วนนะครับผม ก็ขออนุญาตเข้าพามาดูนะครับ อันนี้ไม่มีคนเล่นนะคนเล่นน้อย อันนี้ก็คือออกจาก DM นะครับขอโทษครับผมพิมพ์ผิด เดี๋ยวผมพา อันนี้ก็จะพามาดูร้านค้าขาย ร้านค้าที่ซื้อของด้วย point นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าขายรถส่วนตัวนะครับผม กดปุ่มวิ่งทีนึงนะครับ เพื่อทำการเปิดนะครับผม เนี่ยกดปุ่มวิ่งทีนึงเนี่ยก็จะมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมขอซื้อมอเตอร์ไซค์มาก่อนคันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นร้านขายอาวุธปืนนะครับผม ข้อควรห้ามซื้อ Barrett กับ CheyTac นะครับผม เพราะว่ามันบั๊กอยู่นะครับ คือตัวเกมของโทรศัพท์มือถือห้ามใช้เด็ดขาด ไม่งั้นซื้อแล้วคุณจะเสีย point ฟรีนะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ข้ามนะครับผม ไม่ซื้อนะครับ ก็ถ้าเกิดจะซื้อก็ซื้ออย่างอื่นได้ ยกเว้น CheyTac กับ Barrett นะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นร้านค้าขายไอเทมนะครับ ก็จะมี VP 5 ระดับ ก็จะมีเริ่มต้น VP 2 3 แล้วก็ High Grade นะครับผม 12,000 ก็จะมี snipe อะไรอย่างนี้นะครับ ให้ผู้เล่น แล้วก็อีกอันนึงคือ VP Legend สำหรับเติมสำหรับพวกที่ donate นะครับผม หรือว่าเติมจากภายในเซิร์ฟที่ร้านค้าหมวกครับผม ไม่ค่อยมีอะไร โซดี้ชุดแฟนซีนะครับ มีชุดแฟนซีแล้วก็ชุดเกราะป้องกันทั้งหลายแหล่นะครับของไอเทมทั้งหมด ก็ในเซิร์ฟเวอร์ของ GTA Roman ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับ เลยคนเล่นไม่ค่อยมีนะครับ ประมาณนั้น ผู้เล่นจะน้อยหน่อย เอากดผิด ผู้เล่นจะน้อยหน่อยนะครับ เนี่ยมีอยู่แค่นี้ครับ ก็ยังไงก็ฝากให้ผู้เล่นมาเล่นกันเยอะนะครับผม แล้วถ้าเกิดคลิปนี้ที่ผมพูดไปสอนดาวน์โหลดไปเบาไป ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับการพูดนะครับผม แล้วก็ทั้งติดติดขัดๆหรือพูดเบาหรืออะไรก็ตามนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับผม ก็สำหรับการสอนก็โหลด GTA SAN ด้วย Multiplayer ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับผม ผมแอดมินคำรามจาก GTA Roman ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ